จะเก็บความพูด เออ จะนั่งพักผ่อนเพราะว่า โอ้โห ไปเล่นไฟเดย์มาเยอะเกิน ไม่ใช่ กดปุ่มลูกศรมันมากเลย ตัดภาพไปดู ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวตรงนี้มันหายเพราะว่าอะไรใช่ไหม มันหมดเร็วเกินไป ถ้าตัดภาพ แม็กกี้วิสาจะไปแนะนำให้ดูเลย อ่ะ ใครที่ดูยูทูบเบอร์คนอื่นก็รู้แหละ มันจะเพื่อสัตว์ระบบสัตว์เลี้ยง อ่ะมีรูปหน้าสัตว์เลี้ยงเออ มีปลาแบบไม่มีเหรอ โอเค น้ำยาแรกเรามีกระป๋องแล้วครับ ได้มันรับมาจากมันต้องทำ quest อ้าว เพื่อนสวัสดีเพื่อน เฮ้ย มาเลย เสียงดังนิดนึง เออ เกือบไม่ได้ยิง ได้น้ำยาแล้ว เฮ้ย สมองเร็ว สมองเร็วเปล่า วายไม่ใช่ปลาเร็ว โอเค จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงกัน สัตว์เลี้ยงแรกคือสัตว์เลี้ยงแมงมุม ใครที่อยากเป็นสไปเดอร์แมน นี่ สำหรับใครที่อยากเป็นสไปเดอร์แมน ใครที่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ ฮะ ได้เลย ต้อง reset ตัวละครก่อน อย่างแรกต้องใส่ fairy กับกิ้งก่า ก็กลายเป็นน้ำยานี้แล้วก็เอามาผสมกับตรงนี้ อ่า จะได้น้ำยาเป็นตัวย่อ โอเค มาเลย ลงไปตรงนอกลงไปดิ เออ นั่นแหละ วันนี้คือจะ lag นิดนึง เพราะว่าโหลดอะไรเยอะเกิน โอเค จะได้น้ำยานี้แล้ว แล้วก็ หนึ่ง มาเลย ดื่มน้ำยาเออ และ น้ำยานี่แกต้องต้องกินอีกแล้ว ใช้สัตว์เลี้ยงแมงมุมจะได้เป็นสไปเดอร์แมน ก็ช่วย สไปเดอร์แมนมาแล้ว ว้าวโอเคนี่เออ เราจะอุ้มนายอยู่หรือไม่ เออ ไปเลยเจ้ามาเจ้าแมงมุม แมงมุม ไม่ขยับแล้ว ขยับตาม โอ้ นั่นแหละ ไปเดอร์แมนจะไปตามได้ปะเนี่ยเอออ้าวอ้าวมัน warp ได้ปะเนี่ย ว้าว ใครที่อยากเป็นสไปเดอร์แมนต้องเป็นแบบนี้ ว้าว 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 กิชกิช เออเออไปไม่ได้ว้ายสัตว์เลี้ยงจมน้ำ มาเลยมาไม่ได้ มาไปเลย งานเลยครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วนวมเริ่มจะมือ ใส่ของกับ เฮ้ยกิ้งก่านี่มันได้แคทไม่ใช่ โดนแกล้ง
อะไรอ่ะ
เล่นแมงมิกกี้วิสาด เราถ่ายอัดคลิปอยู่เนี่ย
เออ คนชมมาข้างคนชมที่เลย
เดี๋ยวสกายเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปสกายก็กดแย่นะห้ามมีเสียง
เนี่ย แย่เลย
ต้องใส่กับหมูสับ จำไม่ได้
ขอด้วยเด็ก
โอ้ชื่อแล้วก่อนไม่ใช่
อันนี้
อะไรจะว่า โอ้ยตายสกายอ่ะ วัวเออ เลยเว้ยโอเคดื่มไปเลย นี่อะไร โอ้ย มีไม้กวาดเราก็ทำได้เว้ย เราก็ทำได้เราก็ทำได้ขนมกาแฟรี่ ได้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมไม้กวาดเนี่ยไม้กวาดอันเนี้ย
เราก็ได้
เกลียดสกาย
เก็บเก็บ
นี่เราเกลียดสกายจริงๆ
ไปกิน
เกลียดบูมสกาย
เก็บ เด็ก
บูมไม่ไม่เอา รักไม่ได้ ไม่ใช่แว่นเปล่า ว้ายกระตุกกระตุก ว่า สกายดูน่ากลัวเปล่า อยากดูเนี่ยดู ไม่ใช่ ผีหลอก ได้ เราจะตบแล้วนะ เราตบเอง อย่าดีดี อืม อืม จับนก มันจะไม่ได้ผล อ่าได้ผลแล้วเหรอ เรื่องแต่ก็ยังไม่ได้เออ กระตุกกระตุกเลย อืมยังมีสัตว์เลี้ยงเป็นหนู มันราคาแพงเหรอ
นี่ได้ได้มีเพชร เหรอ
เราใส่กระจาดให้เลย
ได้มีเพชร
แล้วก็ใส่รูบัคเข้าไปด้วย
ได้มีเพชร
อ่า เรามียี่สิบห้าเบสเราจะไปแกล้งสกาย ทำเพื่ออะไร
เดนบอกว่าเดนจะได้กระถางนี้ กระถางเนี่ย ไหนบอกว่าเด็กจะได้กระถางเนี่ยดู เนี่ย
ว้า
ไหนบอกว่าเด็กจะได้กระถางนี้
เราหลอก
หลอกเนี่ยหลอกจริงหลอกจริง
ได้ เราจะแกล้งสกาย แก้แค้นเราแก้แค้นสกาย ว้าสกายสกายอยู่ไหนสกายสกายอยู่ตรงไหนเนี่ยสกายอยู่ตรงไหน ตรงไหนอะ
ไม่บอก
ยัง
น้ำยาอะไร
ก็น้ำยากระโดดสูงอะ เราดื่มไปแล้วอะ
ไหนลองดื่มอีกรอบ
สกายต้องอยู่ใกล้เราก่อนมันถึงจะได้
ดื่มเหรอ
ถึงจะดื่มสกายต้องอยู่ใกล้เราสกายอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ที่ปืนใหญ่ เร็วๆสกาย เจ้าเด็กบื้อ
ใกล้ๆ
ใกล้ๆกับไร
บ่อน้ำ
บ่อน้ำเหรอ บ่อน้ำ
ขึ้นข้างบนแล้วนะ
อย่าสกายลงมาดิ เราจะมองเห็นสกายไหมเนี่ย
น้ำยาอะไร
น้ำยาสกายออกไกลๆก่อนเราจะดื่มให้ดูสกายออกไกลๆก่อนออกไกลๆพอแล้วพอแล้วประมาณนี้ประมาณนี้พอ นางเงือก ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แล้ว
เราจะลบแล้วนะ
ก็ได้
ก็เพื่อ
ง่ายจริงๆ โอเคคงขอตัวลาไปก่อนต้องไปแก้ให้ดูแล้ว บาย
เนี่ยที่บ้านน่ะ